สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ Information and Communication Technology นะคะ หรือ ไอ ซี ที นะคะ เป็นหนึ่งในเรื่องของวิชาวิทยาการคำนวณในระดับประถมศึกษาตอนปลายนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องในถึงในเรื่องการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะ เราพิจารณาจากอะไรบ้างก็คืออันที่หนึ่งเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เลือกนำมาใช้เป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ สอง ชื่อและรายละเอียดของผู้เขียนน่าเชื่อถือหรือไม่ สาม นะคะ วันที่เผยแพร่ข้อมูลเป็นปัจจุบันหรือไม่นะคะ และสุดท้ายมีแหล่งที่มาของข้อมูลหรือไม่นะคะ แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ จะต้องพิจารณาจากปัจจัยดังนี้นะคะ เจ้าของข้อมูลเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆนะคะ เป็นหน่วยงานหรือผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ เป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เช่น หน่วยงานทางการศึกษาหรือหน่วยงานของรัฐนะคะ ยู อาร์ แอล นะคะ บอกอะไรเราได้บ้างนะคะ ยู อาร์ แอล คืออะไรนะคะ ก็คือในเรื่องของที่อยู่นะคะ ก็คือส่วนท้ายของที่อยู่เว็บไซต์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือ ดอท จีโอ วี นะคะ ก็เป็นประเภทของหน่วยงานรัฐบาลนะคะ ตัวอย่างเช่น ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ดอท อี ดี ยู นะคะ ก็จะเป็นเพศประเภทของสถาบันการศึกษานะคะ ต่อไป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ก็จะเป็นประเภทองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรนะคะ ต่อไปนะคะ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือ ดอท ซี โอ เอ็ม นะคะ ก็เป็นองค์กรธุรกิจการตลาดนะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็คือในเรื่องของที่อยู่เว็บไซต์นะคะ ชื่อหน่วยงานนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ชื่อผู้เขียนนะคะ ชื่อผู้เขียนนะคะ วันที่เผยแพร่นะคะ วันที่เผยแพร่นะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ ก็คือในเรื่องของเอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ ว่าในข้อมูลที่มีนั้นมีการอ้างอิงจากเอกสารใดบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเราลองมาดูนะคะว่าข้อมูลแบบไหนนะคะที่เราสามารถเชื่อถือได้บ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะตัวนี้เป็นเรื่องของดาวเคราะห์น้อยนะคะ เมื่อเราค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยนะคะ แล้วเรามาดูว่าข้อมูลที่ได้ได้มานะคะ แบบไหนเชื่อถือได้นะคะ ควรเลือกข้อมูลจากเว็บไซต์ใดเพราะเหตุใดนะคะ ก็คือ ควรจะเลือก เลขที่สองและเลขสามใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่ให้ความรู้นะคะ เลขห้าและเลขหกนะคะ เป็นเว็บสำหรับสำนักข่าวที่มีตัวตนอยู่จริงนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านนะคะสำหรับข้อที่สองนะคะ ข้อมูลในข้อหนึ่งนั้นเชื่อถือหรือไม่นะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือคำตอบอาจจะยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ในเรื่องของการรวบรวมความรู้จากผู้คนจำนวนมากนะคะ แต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้เขียนนะคะมีความเชี่ยวชาญหรือไม่นะคะ ทุกคนนะคะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะ บางส่วนไม่ได้ระบุที่มานะคะ หรือบางส่วนเป็นข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะถ้าหากเรานำเรื่องผลไม้กินแล้วไม่อ้วนนะคะนำมาเสนอโดยไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มานะคะ และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลจะเกิดผลกระทบอย่างไรนะคะ ได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและไม่น่าเชื่อถือนะคะ หรืออาจจะเกิดความเข้าใจผิดและนำมาปฏิบัติผิดวิธีก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแยกแยะนะคะ ระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะคะ ข้อเท็จจริงคืออะไรนะคะ ข้อเท็จจริงก็คือสามารถตรวจสอบได้ว่าจริงหรือไม่นะคะ โดยดูข้อมูลเป็นฐานนะคะ ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์หรือความจริงของธรรมชาตินะคะ ส่วนข้อคิดเห็นนั้นนะคะ ก็คือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ อาจจะแตกต่างกันไปได้นะคะ ไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ เราควรเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ บางครั้งนะคะ สังเกตได้นะคะ บางครั้งข้อเท็จจริงนะคะ อาจจะปนอยู่กับข้อคิดเห็นก็ได้ หรือบางครั้งนะคะ อาจแยกแยะได้ยากนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็แยกแยะได้ง่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และ ข้อมูลที่เราได้มานะคะ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นนะคะ ให้เราลองนะคะ ดูข้อความต่อไปนี้นะคะ แล้วพิจารณาดูว่าข้อความใดเป็นข้อเท็จจริง และข้อความใดเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นอะไรคะ น่าจะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ เรารู้สึกทุกครั้งนะคะ รู้สึกดีทุกครั้งหลังได้ออกกำลังกายก็คือเป็นความคิดเห็นใช่ไหมคะ ข้อสาม ประชากรไทยมีมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ดังนั้นเพื่อไม่ให้คนล้นประเทศ ทุกครอบครัวไม่ควรมีลูกเกินหนึ่งคนนะคะสำหรับข้อสอง ข้อสามนั้นนะคะ เป็นทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ การประเมินนะคะความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ โดยตัวอย่างนะคะ เราสามารถแยกแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้นะคะ โดยในข้อความตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีทั้งในเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะที่ออกมาและบางส่วนก็อาจจะเป็นข้อคิดเห็นนะคะนะคะสรุปนะคะในเรื่องของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ ก่อนที่เราจะนำข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตไปใช้นะคะ ต้องประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลทุกครั้งนะคะ ปัจจัยนะคะที่ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของเว็บไซต์นะคะ ชื่อและรายละเอียดของผู้เขียนนะคะ วันที่เผยแพร่ข้อมูล แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ ใครเป็นผู้ส่งต่อข้อมูล ใครได้ประโยชน์นะคะ วัตถุวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่คืออะไรนะคะสำหรับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ อย่างการประเมินนะคะ ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ คงมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ